คร ดิฉันนางสาววรุณลักษณ์ พลหาร ผู้อำนวยการเขตยานนาวา ในนามข้าราชการบุคลากร ภาคีเครือข่าย และพี่น้องชาวยานนาวา ขอขอบคุณปลัดกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดสวนเฉลิมพระเกียรติ Pocket Park คลองเสาหิน ถนนรัชดาภิเษก แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพในวันนี้
Pocket Park ตอนนี้ใกล้จะบรรลุ 72 แห่ง นะคะ Pocket Park แห่งนี้เป็นหนึ่งใน 72 แห่ง ยานนาวาเนี่ยมี 3 แห่ง แห่งนี้จะครบ 3 ครบถ้วน แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำถวายพระองค์ท่านในวโรกาสสำคัญ ที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบในปีนี้ท่านรองผู้ว่าการว่าการทางพิเศษมีพื้นที่ใต้ ทางที่เราสามารถจะร่วมมือกันโดยถ้าไม่ได้รับ การก้าวด้านได้หมดเลย เพราะ วันนี้อาจจะต้องเติมไฟอีกสักนิดนึงให้ปลอดภัยดีเราเพียงพอด้านนี้ด้านนู้นเดินออกกำลังกายอาจจะได้ตอนนี้นะคะ แต่ไม่แน่นะวันข้างหน้าถ้าเราชูดี คนก็จะดีไปด้วย สังคมปลอดภัย คนก็จะปลอดภัยไปด้วย ฝากท่านสก <coughs> ช่วยผลักดันสนับสนุนเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ราชการอย่างเดียว ไม่สำเร็จค่ะ ขอยืนยันนะคะ ราชการเป็นแค่กลุ่มองค์กรที่มีหน้าที่ทางคณะคกพนะคะ ท่านคือคีย์แมนสำคัญในพื้นที่ที่จะเสนอ เพื่อให้ ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมและอื่นๆ อยากมีอยากทำ ขอให้ร่วมมือกันคิดพิจารณาแล้วเสนอ เราช่วยกันได้ เราจะช่วยกันทำเพื่ออะไร วันนี้win-win แต่ super win คือประชาชน นะคะ เพราะฉะนั้นฝาก เพื่อนร่วมงานทุกท่านช่วยกันผลักดันสนับสนุน ท้ายที่สุดก็คือเกิดขึ้นแล้วจะยั่งยืนอยู่ได้ไม่ใช่กทมค่ะ ประชาชนผู้เป็นเจ้าของ คือคนที่จะทำให้ยั่งยืนจากการใช้จากการรักษาจากการดูแล พัฒนาต่ออย่างยั่งยืนนะคะ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคน ที่ช่วยกันนะคะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย หมอช่วยท่านแล้ว ขอให้ท่านทำต่ออย่างเต็มที่ ท่านพุทธิพัฒน์ หมออยากได้ตังค์อีก อันนี้ดีเป็นเงินรางวัล ดีเป็นให้เขาแล้ว แต่ไม่พอ เมื่อเงินไม่พอก็ได้เท่านี้ไปก่อนเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ความสุขอย่างนี้มีกับพวกเราทั้งวันนี้และวันต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีค่ะ
และในขณะนี้ครับสวน Pocket Park คลองเสาหินของเราได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วโดยความร่วมมือของกรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนสารศาสตร์พิทยาจะปลูกต้นพิกุลครับ
ค่ะนี่ค่ะ จะเป็นต้นลำดวนค่ะ
และต้นที่ 7 ครับ โรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวา
เดินทางไปจนถึงจุดบริเวณที่ปลูกต้นไม้นะคะแล้วนะคะซึ่งและก็จะทำการลงมือปลูกต้นไม้สวนเฉลิมพระเกียรติตรงนี้ค่ะ
ครับเราที่เราปลูกในวันนี้ก็จะเติบใหญ่เติบโตเป็นร่มเงานะทั้งออกกำลังกายและการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ต้นไม้ยืนต้นใช่ไหมคะคุณนัทคะ
ใช่ครับ
เมื่อเขาเติบโตใหญ่ขึ้นเขาก็จะ
กรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนเราในวันนี้
สำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ เราได้จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะ ในวโรกาสครบ 72 พรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ซึ่งปีนี้ท่านทรงมีพระชนมายุครบ 6 รอบนะคะ
ใช่ครับ ครบ 6 รอบเมื่อวันที่
ของพวกเราชาวสยามชาวไทยนะคะ ที่
My husband, 'cause you my Iron Man, and I wish. Ba-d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 a. No space on a place. I want you to be my husband. Iron Man, 'cause I want it to be something straight out of a Hollywood movie. Yes. Ba-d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 a. No spots on a and I love you 3000. โปรดนั้น สุขใจบนถนนที่มีในจินตนาการวันหนึ่งเห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพอฉันได้มาใช้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนมันใหญ่ไป ให้เธอได้มากกว่า มีความหมาย
มาค่ะ ค่ะ และ
ใจดีและเป็นภาคีเครือข่ายที่ทำให้ศูนย์ของเรานั้นสำเร็จขึ้นได้นะครับ และอีกหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณน้องๆและก็ขอบคุณทางโรงเรียนเป็นอย่างสูงครับที่ได้มากล่อมเกลาโรงเรียนให้เรา